เราไม่กลัวเหรอถ้าบอกไปแล้วลูกจะไม่รักเราเหมือนเดิมอะไร
โอ้ยไม่กลัวหรอกเรารักเขาอย่างเดียวก็พอใจแล้วเราคนอย่างนี้
เหรอแล้วทำไมเราถึง ไม่ทำเป็นซะว่าพี่บิ๊กเขาเป็นลูกเราเกิดมากับเราก็ตายไปกับเราไปเลย
โอ้สงสารลูกที่โตแล้วอยากให้มันรู้เรื่อง ไม่ใช่อะไรหรอกไปเห็นแก่ตัวหลาย
เหรอไม่แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีเรื่องชาวบ้านนินทาว่าอะไรไม่ใช่ลูกแม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขารู้กันหมดเนี่ยแถวนั้นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรู้ทีหลังจะเสียใจเขารู้กันหมดบ้านทำไมบิ๊กไม่รู้จะว่าแม่ทำไมไม่บอกมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่กลัวเหรอถ้าบอกไปแล้วลูกจะไม่รักเราเหมือนเดิมอะไร
โอ้ยไม่กลัวหรอกเรารักเขาอย่างเดียวก็พอใจแล้วเราคนอย่างนี้
เหรอ
อยากให้ลูก มีพี่มีน้องมั่งเผื่อ ตอนอายุเรามากๆเราตายไปแล้วเผื่อเขาจะมีพี่มีน้อง
แล้วญาติพี่น้องเราอะญาติพี่น้องฝั่งเราอะ
โอ้พี่น้องฝั่งเราเขาก็อยู่ดีมีสุขกันหมดแล้ว
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้